ยายอ่ายายเฮ้ยยาย ตกใจยายขึ้นมานั่ง
เนี่ย ยายกินข้าวยัง
มันดูแกงงงๆมึนๆไหมไม่ได้ยินเหรอ
กูต้องขึ้นคุยแก
อย่าอย่าเข้าใกล้กันไปยายระวังอันตราย กูไม่อยากเข้าใกล้เลย
ยาย
ยายยาย
ยาย
ยายไป ยายไป
เฮ้ย
ยายออกมา ยายลบยายออกมาออกมา
ผมไม่
ยายมาก่อนยายมาก่อน มึงทำไร
ผมไม่ตั้งใจ
มึงทำไรเขา
กูแทงผมเอง
เฮ้ย
ผมไม่แทงโดน
อะไรมึงวะเนี่ย
ยายผมไม่ตั้งใจ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับผมพบกับพวกผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับผมผมแฝดเล็กครับ
สวัสดีครับผมแฝดใหญ่นะครับ
ครับผมวันนี้ผมกับยายมาบ้าน ยายปอบทุกคนนะ
จะมาดูว่าแกเป็นอาการยังดุร้ายหรือเปล่าทุกคนซึ่งวันก่อนที่เรามากลางคืนใช่ป่ะมาตอนต้นไม้นะ
ใช่ ดูมาต้องให้
เขาจะดึงเล็กลงไปกินทุกคนงงมากเขาดึงขาไม่รู้จะกัดหรือว่าจะอะไรทุกคน
แล้วก็โชคดีมากที่น้องต้นไม้มาด้วยน้องต้นไม้ช่วยสงบสติอารมณ์แล้วก็เอามีดที่
ใช่ มีอาคม
มีได้มาไหม มีดอาคมเนี่ย
ต้องพกตลอด
ใช่
มันช่วยเราได้เยอะมาก
ก็เอามีดไปลูบตัวเขาให้มันใจเย็นใจเย็นลงทุกคนนะเพราะว่ามัน
ต้องคาถาเลยต้องใช้คาถาเลยนะ
ใช่เอาไม่อยู่จริงๆยิ่งนานแกยิ่งดุแล้วก็โกรธเราเลยต้องกลับบ้านกันก่อนเพื่อจะมาดูอาการตอนเช้าดีกว่า เพราะคือรู้สึกว่ากลางคืนน่ะแกจะรีดเยอะแล้วก็ไม่ฟังอะไรเลย จะโมโหอย่างเดียวเลยทุกคนนะแล้ววันนี้ผมก็มาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง จะมาดูอาการแกว่าจะเป็นเหมือนตอนกลางคืนหรือเปล่า แล้วก็มีของกินมาให้ทุกคนนะหลังกระเป๋านี่จะเป็นของสำหรับมาฝากแกนะแต่ไม่รู้
ไม่รู้ว่าแกจะกินหรือเปล่าทุกคนเพราะเป็นพวกนมขนมมากกว่า
จะกินหรือเปล่าใช่ ใช่
ซึ่งเราก็เหมือนไม่ไม่สนับสนุนให้แกต้องกินของสดต่อนะจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าแกจะปรับตัวหรือเปล่าหรือว่าแกจะทำให้ตัวเองแบบว่าดีขึ้นได้หรือเปล่าอยู่ที่ตัวแกด้วยไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับสิ่งรอบข้างเท่าไหร่ทุกคนอยู่ตัวแกนะถ้าแกทำได้ผมว่ามันก็ดีขึ้นได้นะผมก็ไม่สามารถบังคับจิตใจแกได้นะ
ใช่
ไปทุกคนถ้าพร้อมไปชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะก็ฝากติดตามเพจ Facebook กับอ่าช่อง YouTube สำรองแล้วนะอีกหนึ่งช่องทางช่องพี่แฝด V สอง ก็ฝากไปติดตามฝากไปดูคลิปทางนั้นกันได้ก็เป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางให้เราสองคนได้นะครับผม
โอเค
ทุกคนไปดูไอ้ปอบกันทุกคน
ไป ไปครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทาง ขึ้นไปข้างด้านบนนี้เพื่อจะไปบ้านยายปอบอันนี้เรามาอ้อมมาอีกทางครับพี่ใหญ่
ซึ่งเราขึ้นตามน้ำขึ้นมาเพราะเจอขึ้นมาอีกทางแต่ว่ารอบนี้เรา
ปกติเรามาอีกทางนะ นี่เราขึ้นตามน้ำมานะทางนี้
เดินดูลำธารด้วยนะคนว่าลำธารมีสิ่งผิดปกติไหมหรือว่ามีพวกเศษซากอะไรตกอยู่แถวลำธารหรือเปล่า ขึ้นมาเมื่อกี้ไม่เจออะไรทุกคนนะยังปกติแล้วก็น้ำเริ่มแห้งทุกคนแล้วก็
เรามาดูน้ำด้วยน้ำเดือดประมาณไหน วันนี้แกจะคลั่งต่อวะยายเขาจะคุยกับเราดีๆป่ะ
บอกไม่ถูกว่ะเพราะว่าอารมณ์แกแม่งฉุนเฉียวแปรปรวนอ๋อ ไม่เกี่ยว ไม่รู้ ว่า ความหิวของแกทำให้แกเป็นอย่างนี้หรือเปล่าความหิวความคลั่งแก
ระวังระวังนะดูดีๆนะ เดี๋ยวเราจะไปถึงแล้วทุกคนนะถึงแล้ว เดี๋ยวผมก็อยากจะไปไหว้ศาลพระภูมิกันนะ ศาลเจ้าที่ที่ เขาติดตั้งไว้ที่นี่นะตั้งไว้ที่บ้านยายปอบนะ พี่ๆหลายคนก็คอมเมนต์มาว่า มากันอย่างเดียวแต่ว่าไม่มาซ่อมแซมหรือว่า <laughs> อะไรให้ยายปอบเลย เดี๋ยวขอไหว้ศาลพระภูมิกันนะ ไป
อืมไม่ใช่งานเลยวะ
เราต้องบอกว่าเราไม่สามารถมาสร้างเพิ่มได้เพราะว่าที่ดินผืนนี้
ไม่รู้ไม่ใช่ของยายปอบ
ใช่
ซึ่งแกแค่มาอยู่แบบว่าไม่รู้ว่าเป็นของใครตั้งแต่แรก ประวัติอะตรงเนี้ยอะไรเงี้ยมันจะเป็นของชาวบ้านคนหนึ่งที่มาสร้างสร้างไว้นานมากแล้วหลายสิบปีแล้วโดยที่เขาไม่แบบสร้างทิ้งไว้ปุ๊บเขาไม่มีเวลามาดู
ใช่
เขาเลยปล่อยร้างไป ตรงเนี้ยจะมีพวกพืชผักเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าพวกสับปะรดกับต้นกล้วยเจ้าเฮ้ย
อืม เรื่องอะไร
ที่มีใครตะโกนวะ หรือเปล่าตรงนี้
ทุกคนตอนนี้เราไม่เจอยายปอบตรงนี้นะ เพราะว่าเขาอยู่ด้านไหนแน่เลย ใช่ไหม
ไม่แน่นะไม่แน่
ไป
ที่คุยไม่จบทุกคนตรงเนี้ยเหมือนเจ้าของเก่าอ่ะมาปลูกทิ้งไว้แล้วก็สุดท้ายไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าอ่ะ ไปที่อื่นย้ายย้ายที่อยู่หรือว่า ไม่รู้จะไม่แน่ใจว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าทุกคนนะ
ใช่
ก็สร้างทิ้งไว้ปุ๊บเลยไม่มีใครมาอยู่ต่อเลยปอบเลยเหมือนมาช่วงที่ไม่มีใครอยู่หรือเปล่า โอ้อากาศร้อนมากเลยพี่ แห้งมากเลยพี่ ในบ้านไม่มีใครอยู่เนาะ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเอาลูกเอาหัวไอ้
ฮะไม่อยู่ใช่ป่ะ
โดน
เออ ปวก
มีคนมาเจอ พวกต้นมะพร้าวก็มีพวกเจ้าของเก่าที่เคยสร้างไว้มาสร้างมาปลูกไว้แต่ว่าขาดการดูแล มันก็เป็นอย่างเงี้ย
ไป
นี่คือเราตามหาตัวยายปอบนะซึ่งไม่รู้ว่าแกไปไหนในบ้านก็ไม่อยู่ทุกคน
อยู่แต่กับอยู่ตรงบ้านหลังเก่าวะที่
ไม่เคยไปเจอหรอ
เออข้างในนั้นนะแกไปชี้ดูตกใจเลยทำไมบ้านแกทรุดโทรมมาก
ไปดูปะหรอ ไปดูปะหรอ
ไปดิ
ไกลปะ
ไม่ไกลหรอก
ไปไหน
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ เนี่ยตรงไปเลย
ต้องคุยหมาสวยปะ
อย่างว่าแหละแกอยู่ได้เพราะว่ามีริมน้ำไง
อืม
ติดน้ำ
น้ำใสมากข้างบนเนี่ย ว้าว น้ำสวยมากเลยอะ ตรงนี้น้ำมันไหลอยู่เนาะแต่ว่าน้ำยังไม่ขาดเท่าไหร่
อืมแต่เริ่มแต่ก็เริ่มแห้งแล้วนะ
ใช่เริ่มแห้งแล้ว
เนี่ยบ้านก็อยู่ข้างในน่ะ
ไปไกลไป
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูดิ แกจะอยู่หรือเปล่าไปดูกัน
ตรงนี้ที่เคยเจอท่านฤาษีมานั่งนี่หว่า
ใช่
ตรงเนี้ย ไม่ไกลปะ
เนี่ยเราไปข้างหน้ากันถึงแล้ว
คือผ้าใครวะ
เนี่ยที่เจอรอบที่แล้วอะน่ากลัวนะ
คือผ้าใครวะ
เนี่ยแกพามาดูเงี้ยตกใจเลย ว่าแกอยู่อย่างเงี้ยเมื่อก่อนอะ
ไอ้บ่อน้ำเสียใช่ไหม น้ำเสียเนี่ย
นี่ทุกคนนะนี่คือบ้านเก่า ยายปอบทุกคนนะเนี่ย
นี่เหรอ
เออที่แกอยู่อะ
เฮ้ย ไม่ใช่ปลาอะไรวะเนี่ย
ฮะ
ต้องพูดอะไรวะ
ดักปลาป่ะ
ปลาหอยแน่เลย
ไปดูดิต้นไม้ล้มนี่ใหญ่มากเลย
โอ้ใช่จริง
ไปแกไม่อยู่ยังดูข้างหลังก่อน เฮ้ยตรงนั้นหรือเปล่าตรงที่แกทำพิธีอ่ะ
ตรงหลุมศพเหรอ
เออไปดูก่อน ว่าเราวนกลับไปดูที่หลุมศพกันนะ ว่าอยู่หรือเปล่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อะไร
ไอ้ปอบ นี่นี่ใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ไหม
ใช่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 ยายปอบเนี่ย อะไรมันแก
เนี่ยเมื่อกี้เรามาเอาแกมาทางนู้นนี่
เออแกเดินกลับมา
เมื่อกี้เรามาทางนู้นไม่เห็นเจอนี่
ใช่แกเพิ่งเดินกลับมาแกไปไหนมาวะ ทุกคนเจอยายปอบเพิ่งเดินกลับมาทุกคนไก่ป่า
ใช่ป่ะ
เจอไก่ป่านะ
เมื่อกี้ลุกขึ้นมากันนอนเฉยเลย
เว้นกลับมาคุยกับแกดิ
เอาดี
ค่อยๆคุยนะ
ชัวร์เปล่าวะ
ค่อยๆคุยนะ
ของกินในกระเป๋าใช่
ใช่ใช่ใช่ คุยกับแกก่อนเดี๋ยวเพิ่งคงกินให้ แกนอนหมดสติหรือหมดแรงวะเนี่ย ยาย
อากาศเย็นนะตอนนี้อากาศเย็น
ยายครับ
เรากินข้าวยังกินอะไรยังครับ
กินแล้วเหรอ
เรากินข้าวยัง
ยายอ่ายายเอ้ยยาย ตกใจยายขึ้นมานั่ง
เฮีย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาเลย นี่มันมีแก้วเข้าไปที มันก็โป๊ก็
ยายเออกินอะไรยังครับผม ดูแกงงงมึนๆนะยาย
เรากินข้าวยังครับ
ยายอย่าเพิ่งเข้าใกล้มากนะยายแก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ
ยายกินข้าวยัง
มันดูแกงงงมึนๆไหมยาย ไม่ได้ยินเหรอ
ต้องเข้าใกล้กันนี้หรอ อะไรนะอะไรนะครับยาย เอามีอ่ะแต่ว่ากินข้าวแล้วอ่ะกินข้าวด้วยเหรอ
กินข้าวแล้วเหรอ อืม ทำไมดี
ที่ผมมาเยี่ยมยายจะเอาของมาให้ยายครับเป็นพวก นมขนมยายกินไหมเอ่ย
ไปไปเดี๋ยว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 ไปคุยที่บ้านก่อนยาย ยายครับไปคุยตรงบ้านได้ไหมครับรีขันใกล้เสีย ไป
ยายไปก่อน
รีรีเลยไกลเราเพื่อรีเลยไกลดิ บ้าแข่งกับเพื่อ อะไรอะชี้อะไรอะ
ไปทางนู้นเหรอยาย
อะไรอะ
อะไรนะ
ข้างในมีอะไรอะ ไปคุยที่บ้านยายไม่ได้หรอไป รีขันแล้วเพื่อไกลดิ ไปยายไปตามยายไป เดี๋ยวเราไปคุยที่บ้านยายนะทุกคนนะ
จะไปก่อนคุณไม่กล้าตามพี่
แก ดูแบบ แปลกๆเราแบบล่อๆแล้วก็มึนๆงงๆอ่ะ
หันมามองเราน่ากลัวมากเลยเฮ้ย
ตาแค่ขวางมากทุกคนนะ ต้องบอกว่าเราไม่อยากประมาททุกคน เป็นไปได้ห่างๆไว้ก่อน
แกจะก้มเก็บอะไรวะ
ไป ตามยายไป เราจะพยายามค่อยๆเจรจาค่อยๆคุยกับแกนะเพื่อจะไม่ให้แกวู่วามหรือว่าอารมณ์เสียนะทุกคนนะ ต้องบอกว่าอาวุธที่พกไว้เนี่ยเพื่อ ป้องกันตัวเองด้วย
ดูดิแกเดินมาแปลกๆเหมือนแกอุ้มอะไรตัวนี่
อุ้มอุ้มอะไรไปอะ
ไม่รู้แกไม่ไม่ก้มเก็บแบบนี้ไม่รู้แกก็เดินไปแล้วหันมองกูข้างขวางกลางขวาง
ไป ตาขวางมากทุกคนนะ ทุกคนรอบแรกเรามาเราไม่เจอนะทุกคนนะเพราะว่าแกเพิ่งจะออกมาจากป่า
เดินเดินผ่านทางนู้นเนี่ยกูเห็นแล้วแต่ก็ไม่เจอใครเมื่อกี้
ใช่ ไม่เจอมองมาแล้ว อืม
เชือกพัน
ใจเย็นนะยายอย่าเพิ่งรีบเข้าไปใกล้ตัวแกนะ ไม่รู้ว่าแกจะ ดีจะร้ายยังไง
แกไปนอนบนบ้านแล้ว ยาย เฮ้ย เอาง้ออย่า ถึงบ้านเลย นอนของแผ่นบัวเลย ชื่ออะไรวะ เราชื่ออะไรครับ
แกชื่ออะไรอ่ะ เพราะอาการแกแปลกๆขึ้นทุกวันนะทุกคนนะ
กูต้องขึ้นคุยแก นี่นะ
อย่าอย่าเข้าใกล้กันไปยายระวังอันตราย กูไม่อยากเข้าใกล้เลย
ยาย เป็นไงอาการยายเป็นไงบ้างครับเฮ้ยเดี๋ยวบ้านอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอมาอีกเหี้ย เตรียมดึงแล้วแกเข้ามากูว่า ยาย
ยายยาย
ยาย
ยายไปยายไป
เฮ้ย
ยายออกมายายลบยายออกมาออกมา
ผมไม่ตั้งใจ
ยายมาก่อนยายมาก่อน มึงทำไร
น้องผมไม่ตั้งใจ
มึงทำไรเขา
กูแทงมันเอง
เฮ้ย
ผมไม่แทงโดน
อะไรมึงวะเนี่ย
ยายผมไม่ตั้งใจ ยาย
ทุกคน
ยายผมไม่ตั้งใจยาย
ยาย
ยายไปไหน
ยาย
ยาย
เป็นไรอะ เขาลึกไหม
ไม่รู้แต่ว่ากูแทงแกงเหมือนแบบนี้อาคมมันเขาเจ็บหรือเปล่าวะ ยาย
แกโกรธหนักอย่างเนี้ย
ยายผมไม่ตั้งใจ
ยายยายยายปล่อยแกไปปล่อยแกไป
กูจะขึ้นมาแบบว่าแค่แบบป้องกันตัวแต่ว่าโดนข้างอย่างนี้ไง ข้างแกอะข้างอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
แต่เมื่อกี้กูเห็นเลยว่ามันช่วงหลังแก
ทุกคน เมื่อกี้ ยายปอบตะครุบ ไอ้ใหญ่นะแล้วทีเนี้ยยายมันชักมีดออกมาเพื่อจะป้องกันตัวเองแต่ว่ายายเขา เผลอดันตัวเองเข้ามาใช่ไหม
แต่ที่แกวิ่งมาหามีดไง
ยายแค่เพื่อดันตัวเองเข้ามายายก็เลยเอามีดเอามาบังไว้ทุกคนนะด้วยความที่ตกใจแล้วก็ไม่ตั้งใจนะทุกคนนะแล้วโดนยายแกเข้ามาแบบเข้าผิวแกหรือเปล่าแกร้องโอดโอย
ข้างๆอ่ะข้างๆอยู่หนังข้างๆอ่ะแต่ว่าโดนแน่ๆ
ใช่แล้วแกก็วิ่งหนีไปเลยทุกคนนะ
เหมือนเหมือนมันแทงโดนตัวใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมันอยู่ในด้านคมอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเข้าไปอย่างเงี้ยมันเฉือนโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตอน
แกเจ็บแกร้องเจ็บแล้วก็แก
มันเสื้อจะขาดอ่ะข้างๆมันเสื้อขาดแล้วมันจะโดนหนังแกอะ แต่แกน่าเจ็บเพราะนี่เป็นมีดอาคมไง
ทุกคน ต้องบอกว่าใหญ่ไม่ตั้งใจนะเพราะว่าป้องกันตัวเองด้วยอยู่ๆยายก็ลุกขึ้นมางั้นนะพูดขึ้นมา
แล้วผมตอนเจ็บมันก็มันแกแสบมากอะไม่ได้เหมือนเหมือนแบบ
แต่ ไม่น่าจะเข้าลึกมั้ง น่าจะเฉือนผิวอ่ะบาดมึง
ใช่เหมือนแบบมันมันมันคมใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างอ่ะเป็นมีดอาคมอ่ะ มันมีผลกระทบกับแก มันเนี่ยทันเนี้ยมันกูอันนี้แบบสันติดูใช่ทุกคนนะแต่เข้ามาใช่ไหมแล้วผมก็เอามีดวางคันเนี้ยแล้วก็เข้าไปเงี้ย ไม่ให้เข้าแบบจังๆแบบตรงๆนะเข้าแบบเฉียดข้างๆเงี้ย
ทุกคนแกอยู่ๆก็ลุกมางั้นนะใครจะไม่ตกใจทุกคนนะ
โอ้มันเซ็งว่ะเฮียไม่อยากกูไม่อยากให้เกิดอย่างนี้เลยกูแบบเนี่ยกูแกเกลียดพวกกูนะ
แล้วชี้หน้าเราด้วยเมื่อกี้ตอนแกวิ่งไปอ่ะ
พอ ใช่นี่เป็นมีดอาคมนี่ไง กูว่าแกเป็นอย่างนี้เพราะว่าอาการหิวหิวแบบคลั่งแกอะ ทำให้แกเป็นอย่างเงี้ย
จะตามไปก็ไม่อยากตามแกแกคงจะกลัวหนักกว่าเดิมอ่ะ
ทำไงดีวะเล็ก โอ้ มือไม้สั่นหมดเลย
ทุกคนเดี๋ยว
ไม่อยากทำอย่างเงี้ยจริง
เดี๋ยวเราขอขอนั่งคุยก่อนนะทุกคนนะว่าจะทำไงต่อ เนี่ย แทงจนยายเขาด้วย
คิดมากเลยเฮ้ย ทุกคนตอนนี้ผม มือสั่นมากเลยพี่ มือสั่นขาสั่นนะคือแบบ ผมไม่อยากเกิดอย่างนี้ขึ้นนะแต่ผมป้องกันตัวเองทุกคน ผมไม่ ผมไม่รู้
แต่ดูแล้วน่าจะไม่ไม่ลึกมากแต่ก็เจ็บอยู่ เพราะว่า ยายแกดันตัวเข้ามาเลยแล้วยายยายเอามีดตั้งขึ้นมาทุกคนนะตั้งไว้แล้วยายยายก็โดนพุ่งเข้ามาโดนแล้วก็เจ็บล้มลงไปกับพื้นแล้วก็ วิ่งไปเลย แต่แกน่าจะโกรธเกลียดอะไรทีเนี้ยงานเข้าเลยทีเนี้ย
อ๋อมีดอะมันคมมากทุกคน คมมากก็มีอาคมไงแกโดนอาคมเลยฤทธิ์ของอาคมอะน่าแสบปวดอยู่แหละ
อาจจะเข้าไม่ลึกแต่อาคมมีดเนี่ยมันทำให้รู้สึกทรมานเจ็บปวดใช่
โอ้ ผมเครียดมากนะผมกลัวแกจะเกลียดเราจะโกรธเราหนักกว่าเดิมนะแล้วก็จะอาละวาดหนักนะถ้าเรามาหาแก ซึ่งผมไม่กล้าตามไปต่อนะตามไปต่อผมว่าปัญหาเกิดแน่ แกชี้หน้าเราสองคนเลยเมื่อกี้ ต้องขออภัยทุกคนต้องขอที่ ไม่ ไม่มีความคิดที่ดีพอ
เราป้องกันตัวแหละประเด็นเนี่ย
มันอยากกล้ามาหายายบอกเนี่ย
ก็ต้องดูจริงแล้วก็ต้องค่อยๆ เจรจาแก
คือ เราเจอแกข้างในเราตั้งใจกับมาคุยที่บ้านใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็จะให้แกกินพวกขนมน้ำเราซื้อมาให้ แต่ว่าไม่ทันได้คุยกันได้ได้คุยกันได้ไม่ถึงเท่าไหร่ทุกคน แกลุกขึ้นมาตะคบแบบจู่โจมนะทุกคนนะ มันแกตอนแรกแกเรียกผมก่อนขึ้นมานั่งข้างบนแล้วผมคิดว่าคงไม่มีอะไรใช่ป่ะคงแล้วผมก็ถือมีดหนึ่งเล่มก็ป้องกันตัวไว้ก่อน อยู่แกกระโดดมาใส่ผมเลยทุกคนผมก็ มือมันกระตุกทุกคนแบบด้วยความแบบตกใจอะ
ตกใจแล้วก็เอามีดตั้งขึ้นมาเลย
มันเหมือนมือผมดึงขึ้นมาอัตโนมัติเลยทุกคนนะเป็นแบบว่าวิธีของมันเลยขึ้นมาปุ๊บตั้งฉากเลยทุกคน โอ้ ไม่น่าเลยทุกคนไม่น่าเลย เอาไงต่อเลย
เอาไงอ่ะ มันทำไปแล้วมันเกิดขึ้นไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยว หาเวลามาเยี่ยมแกใหม่แล้วก็รอบนี้ เป็นไปได้ก็ เก็บมีดไว้ดีๆเลยไม่ให้ตั้งขึ้นมาอีก
ไม่แค่จู่โจมเหรอ
ใช้มือเราเนี่ยมือเท้าเราเนี่ยช่วยกันจับช่วยกันมัดแกไว้
โอเคทุกคนผมขออภัยนะทุกคนนะ
ไปไป
รอบหน้ามาผมจะไม่พกมีดอย่างเงี้ยผมจะเก็บใส่ปลอกดีๆแล้วก็จะไม่พกติดตัวอย่างนี้นะทุกคนนะ ทุกคนขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบแล้วก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้เรานะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะหาเวลามาเยี่ยมไอ้พอแล้วก็มาเจรจาแกดีนะแล้วก็ จะช่วยแกเต็มที่ทุกคน ไป